สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกัน เช่นเคยนะคะ กับแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะแพตตี้นะคะ มีรถเข้ามาอีกคันนะคะสวยๆอีกคันนะคะเป็นคันที่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะ มากับพร้อมกับรถตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัว Toyota Vigo นะคะ ปี 2013 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวแคปออโต้นะคะ ใครที่มองหาอยู่นะคะวันแนะนำเลยนะคะ รถสภาพสวยๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามานะคะ ตัวนี้สภาพเดิมๆสวยๆนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะ รถ ปี 2013 นี้ไม่นะคะ วิ่งไม่ถึงแสนกิโลนะคะนะบอกเลยว่าใช้งานน้อยมากเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานไปเพียงแค่ 70,000 กว่ากิโลเองนะคะ ใครที่ตามหารถสวยๆ สภาพสวยๆนะคะ ไม่แท้ไม่เดิมนะคะ สีเดิมนะคะ ไม่มีการกลับสีนะคะ รถสีเดิมนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ก่อนที่จะพาไปดูรอบๆตัวรถรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะปตีฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ กด Subscribe กับช่องนะคะ YouTube ของปตีด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวพาดูรายละเอียดเลยนะคะ รอบๆตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัว โคมไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็น multi reflector นะคะ ชุดโคมไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกงานนะคะ สภาพโคมไฟสวยๆนะคะ ขาวๆกันเลยนะคะ บอกเลยว่ารถปี 2013 นะคะ สภาพรถนะคะ สวยกิ๊บเลยนะคะ สีเดิมนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ไม่มี ยุบนะคะ ไม่มีรอยบุ๋มเลยนะคะ อันนี้คือสภาพนะคะ ตัวรถนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นตัวสีขาวนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวสูงเป็น Prerunner ด้วยนะคะ ใครที่มองหานะคะ รถสวยๆนะคะ ผ่อนไม่แพงนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ7,000 กว่าบาทนะคะนะแนะนำเลยนะคะคันนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้คือ ด้านหน้านะคะ สภาพ สวยๆนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางกับแม็กกันบ้างสำหรับยางกับแม็กนะคะ ตัวนี้แม็กก็จะได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กอันลอยนะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวโครงสร้างภายในซุ้มล้อนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีรอย สนิมไม่มีคราบสนิมเลยนะคะ พร้อมใช้งานโช้คเดิมๆนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ นี้ฟิล์มนะคะจะได้ฟิล์มนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ส่วนมือเปิดนะคะเป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ บันไดนะคะ เป็นบันไดเดิมบันไดมาจากโรงงานเลยนะคะ อันนี้คือสีนะคะ สภาพสีหรือว่าสภาพรอบๆตัว ด้านนอกนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะนะได้ไปพร้อมใช้งานเลยนะคะนะสภาพสวยๆเลยนะคะ สติกเกอร์ Prerunner นะคะ ในส่วนโครงสร้างของด้านหลังนะคะ ตัวซัสซีนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ ชุดโคมไฟหลังนะคะ มาดูกันเลยนะคะ โคมไฟหลังสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีลายแตกงานะคะ สภาพสวยๆไฟเดิมไฟแท้เลยนะคะ ในส่วนต่างๆนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวโลโก้สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวมือเปิดนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวกันชนนะคะ เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นกันชนเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้กระบะนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กไลเนอร์นะคะสภาพแม็กไลเนอร์นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วน รอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ว่าภายในคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ บอกเลยนะคะ ภายในเป็นตัวเบาะหนังด้วยนะคะ สภาพสวยๆนะคะ พร้อมใช้งาน นี่คือภายในของตัวรถนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะได้หุ้มหนังนะคะ เดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ สภาพนะคะ ไม่มี ลอกไม่มีร่อนไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยๆพร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันปรับกระจกนะคะ เป็นออโต้นะคะ ฝั่งคนขับนะคะ เป็นไฟฟ้ารอบคันนะคะ ในส่วนของตัวพับปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าออโต้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นนะคะ หน้าจอเรือนไมล์แบบธรรมดานะคะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูไมล์เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์นะคะ วิ่งไป 78,251 กิโลนะคะ ตรงนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมเลยนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าไม่มีการกรอไมล์นะคะ ในส่วน ของ จอเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นก็จะได้เป็นเครื่องเล่นนะคะ วิทยุ FM AM AUX นะคะ เชื่อมต่อ AUX ได้นะคะ แล้วก็ Air นะคะ เป็น Air Analog นะคะสำหรับคันนี้เป็นออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะ สภาพภายในนะคะ เบาะเดิมๆสวยๆ ไม่มีขาดนะคะ คอนโซลนะคะ เดิมๆสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ข้างหลังนะคะในส่วนของข้างหลังแคปนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ ว่าภายในห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามาดูกัน ในส่วนของตัวห้องเครื่องเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ สภาพห้องเครื่องเดิมๆสวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ ตัวห้องเครื่องแห้งสนิทนะคะ ภายในนะคะ เดิมๆนะคะ ตัวน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นทุกจุดเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตัวแต้มสีหรือว่าในจุดต่างๆ ตัวน็อตยังไม่มีการขยับนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องนะคะD4D นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เป็นปี 2013 นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัว Vigo นะคะ เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะคะ เป็นตัวสูงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของคานกันต่อเลยนะคะ ตัวคานนะคะบอกเลยนะคะ เป็นคานแท้คานเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมอกจากโรงงานนะคะ คานนะคะ น็อตยังไม่มีการขยับนะคะ รอยมาร์กตัวเม็ดอาร์ตนะคะ จากโรงงานนะคะ มีให้เห็นนะคะ นี่คือสภาพตัวคานเดิมๆนะคะ รถที่นี่นะคะ ไม่มีเข้าโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ รถทุกคันนะคะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงกันต่อนะคะสำหรับตัวฝากระโปรงนะคะน็อตยังไม่เคยขยับเลยนะคะเนี่ยค่ะ เดิมๆนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ รอยตะเข็บหรือว่าเม็ดอาร์ตนะคะ ตัวโลโก้นะคะที่มาจากโรงงานนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ อยู่ครบมีให้เห็นนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สันมุมคิ้วนะคะเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครตามหารถสภาพเดิมๆรถสวยๆนะคะ รถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เอามาเทิร์นป้ายแดงนะคะ เราไปคัดมาให้แล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่มองหานะคะ หรือว่า รถราคา ไม่แรงไม่แพงนะคะ ย้ำอีกทีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Toyota นะคะ Vigo นะคะ 2.5 ตัว E นะคะ ปี 2013 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัว Smart Cab เป็น Pre-Runner นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายนะคะ ขับในเมืองสบายเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอยากชมรีวิว หรือว่าอยากถาม เกี่ยวกับการออกรถนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามากับแพตตี้ได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ 0971126820 นะคะ 097-112-6820 นะคะ เบอร์นี้นะคะ สามารถ add ไลน์สอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตหรือว่ารีวิวนะคะ รถเข้าใหม่ให้ชมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ